ตัวอย่างที่ 4 นะครับของเส้นขนานเนาะ ตัวอย่างที่ 4 เขาบอกว่าถ้าเส้นตรงที่ผ่านจุด x แล้วก็ 7 นะครับ และจุดลบ3ลบ2นะครับ ขนานกับเส้นตรงที่ผ่านจุด 3 2 และ1ลบ4นะครับ เขาบอกจงหาค่า x เหมือนกับข้อเมื่อกี้นะครับ ข้อที่ 3 เขาบอกว่าเส้นตรงนะครับ มันขนานกันกับเส้นตรงที่ผ่านจุดเนาะ อันนี้ก็แนวคิดเดียวกันนะครับ ถ้ามันขนานกันความชันจะต้องเท่ากันนะครับ ก็ง่ายๆเลยหาแค่ค่า x นะครับ เราก็คงชำนาญแล้วแหละเนาะ ไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง มีเส้นตรง 2 เส้นเนาะ ครูแทนเส้นตรงนี้เป็นสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็เส้นตรงอันนี้เป็นสีแดง โอเค เขียนก่อนนะครับ เส้นตรง 2 เส้นนะครับ ผ่านจุด x 7 และลบ3ลบ2นะครับ เอาลบ3ลบ2ไว้ข้างล่างนะครับ ดูน้อยดีนะครับ แล้วก็ x 7นะครับอยู่ข้างบน แล้วก็มีเส้นตรงเส้นที่2นะครับ ก็คือเส้นสีแดงนะครับ เพราะว่ามันขนานกันนะครับ ก็ใส่เครื่องหมายของการขนานไว้ด้วยนะครับ สีแดงนะครับ มีจุดอยู่2จุดนั่นเองนะครับ มี1ลบ4 1ลบ4แล้วก็3 2นะครับ ทีนี้ เมื่อมันขนานกัน มันบอกว่ามันขนานกัน มันขนานกันแสดงว่า m มันเท่ากันนะครับ ก็ให้ก่อนเลยนะ ให้ m1 นะครับ แทน ความชัน ของไม่พอนะครับ ไม่ได้แหละ มันติดนะครับ เพราะมันเป็นรูปเหมือนกัน โอเค ให้ m1 แทนความชันของเส้นตรง ที่ผ่านจุด อะไร ผ่านจุด x 7 นะครับ และลบ3ลบ2นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ m 2นะครับ แรงอะไรไม่เอาไม่ดูนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ ที่ผ่านจุดเหมือนกัน ผ่านจุดอะไรบ้าง มี 3 2 และ1ลบ4โอเค ตามนี้นะครับ อันดับแรกก็ไปดู m1 ก่อน เขาบอกว่า m1 คืออะไรครูให้อันนี้เป็นนะครับ ครูให้ไอ้นี่เป็น x 2อันนี้ y 2เนาะ อันนี้ x 1 y 1นั่นเอง อย่าลืมแบ่ง section นะครับนพรัตน์แบ่ง section ไว้จะได้ไม่เลยป้ายรีเทิร์นนะครับ m1 นะครับ เท่ากับ จากสูตรนะครับ m1 เท่ากับ y 2ลบ y 1นะครับ ส่วนด้วย x 2ลบ x 1เขียนเยอะๆ จะได้จำเยอะๆนะครับ x 2ลบ x 1เด้อ ไม่ใช่ x 2ลบ2โอเค y 2ลบ y 1 y 2คืออะไร y 2คือ7 y 1คือลบ2ก็จะเป็น7ลบลบ2นั่นเอง แล้วก็ x 2คือ x 2คือ x x 1คือลบ3นะครับ x ลบ3แบบนี้นะครับ แทนค่าเสร็จแล้วปุ๊บ หาค่าเลยนะครับ หาค่าได้ไหมข้างบนหาค่าได้นะครับ7ลบลบ2ได้9นั่นเอง ข้างล่างนะครับ x ลบลบ3นะครับ x เป็นตัวแปรติด y นะครับ ก็ x เหมือนเดิม ลบลบ3ก็คือบวก3โอเค แสดงว่า m1 เนี่ย มันเท่ากับตัวนี้เนาะ เอาไว้ก่อน เพราะว่าเราทำอะไรมันไม่ได้เนาะ ต่อไป m2 นะครับ m2 คือความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุด 3 2 แล้วก็ 1 4 นะครับ ครูให้นะครับ x 2 x y 2นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ x 1 y 1อยู่ตรงนี้นะครับ แทนค่านะครับ โอเค จากก่อนนะครับ สูตรนะครับ y 2ลบ y 1เสียงดังหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็ส่วนด้วย x 2ลบ x 1นะครับ อย่าไปสนใจเสียงเด็กน้อยมัน เด็กน้อยเยอะแยะเต็มบ้านครูไปหมด <laughs> โอเค แทนค่านะครับ y 2ลบ y 1ก็คือ2ลบลบ4เนาะ2ลบลบ4นะครับ x 2ลบ x 1ก็คือนานมีคนไปได้แล้ว <laughs> โอเคนะครับ เราสนใจแค่ของเรานะครับ x 2ลบ x 1นะครับ ก็คือ3ลบ1นะครับ3ลบ1นะครับ ก็เท่ากับนะครับ2ลบลบ4คืออะไร2ลบลบ4ก็คือ6 3ลบ1ก็คือ2ทีนี้หารกันได้3ถูกไหมเนี่ย2ลบลบ4ได้6โอเค3ลบ1โอเค ถูกต้องนะครับ แสดงว่า m 2เนี่ย มันเท่ากับ3จากนะครับ เส้นตรง2เส้นนี้ขนานกันเขียนลงไป จากเส้นตรง2เส้น รัดป้ายนะครับ เส้นนี้ขนานกัน จะได้ว่า m1 เท่ากับ m2 นั่นเอง แทนค่าเลย m1 ก็คือ9นะครับ m1 อยู่ตรงนี้เนาะ9ส่วนด้วย x บวก3ก็จะเท่ากับเท่ากับอะไร เท่ากับ m2 m2 ก็คือ3ตรงนี้นะครับ แก้สมการนะครับ ก็จะเป็น9เท่ากับ3คูณกับ x บวก3ในที่นี้นะครับ กูจะยังไม่คูณเข้าเนาะ ให้ย้าย3มาหาร9ก่อนเลย ก็จะเป็น9ส่วน3เนาะ เท่ากับ x บวก3นั่นเอง ทีนี้ก็หารกันก็จะได้3เท่ากับ x บวก3จะได้ x เท่ากับ0เสร็จแล้วนะครับ ตอบ x เท่ากับ0ตอบหน่อยนิดนึงนะครับ ค่า x มีค่าเท่ากับ 0นะครับ เสร็จเรียบร้อยข้อนี้ง่ายๆนะครับ